สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับพบกับอออั๋นอีกแล้วครับวันนี้ฮะรายการแบ่งปันเช่นเคยครับมาอีกแล้วครับ รายการแท้ทันนิยมนะครับอ่านี่หลายคนก็คงจะรู้จักอยู่แล้วครับ วันนี้มีมาสี่เหรียญให้เร็วให้ไวเลยครับสี่เหรียญครับ วันนี้เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินหน้าทองคำเนื้อนวะเนื้อกระไหลพวกนี้ก็จะเป็นเนื้อหลักๆนะครับ พระหลักๆนิยมนะครับแท้ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับรู้จักกันแน่นอนครับ อ่านี่มีมาหนึ่ง สอง สาม สี่ไอ้สี่อันนี้ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วนะครับพวกนี้จะเป็นปิดแล้วฮะก็เขาไม่ทันเขาเลยมาหลังไมค์ครับทักมาหลังไมค์ครับถ้าท่านใดอยากได้เหรียญไหนรุ่นอะไรเนื้ออะไรนะครับทักมาได้ครับผมหลังไมค์ครับผมก่อนที่ผมจะไลฟ์ครับทักมาเลยฮะอยากได้แบบไหนครับโอเค วันนี้เริ่มอ่ะไตรมาสก่อนแล้วกันอยู่กลางๆนะครับ นี่ดำๆแบบนี้ครับผมเป็นเนื้อนวะโลหะครับอ่าดู ทีนี้ยังสวยนะครับนี่อันนี้จะเป็นไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะครับ จะสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแท้ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะฮะ ปลุกเสกสามวาระด้วยกันนี่อันนี้จะเป็นเนื้อนวะเป็นรายการแถมทองคำเท่านั้นนะครับนี่ คนที่เช่าทองคำเท่านั้นครับที่จะได้เหรียญนี้ฮะอ่า ก็มีคนเอามาแบ่งครับ เอฟ ซี เอามาแบ่งฮะนี่ฮะเขาเช่าทองคำไปนะครับเขาก็เลยแบ่งเหรียญนี้ให้นะครับ ถือว่าโชคดีมากๆครับปกติก็ต้องอยู่ คู่กับเนื้อทองคำอยู่แล้วฮะ อ่าดู รู้จักกันแน่นอนครับ เก้าสิบห้าปีอายุของหลวงพ่อครับนี่ นี่สวยดูดิดำๆเลยครับ คมชัด นี่ดู เป็นไงอื้อหือ สวยมาก ด้านหลัง เฮ้ย หนึ่งสองเก้าเก้าโอ้โหเลขสวยด้วย นี่ฮะ ดูครับ นี่อ่า เลขยังสวยเลยเนี่ยหนึ่งสองเก้าเก้าครับ ไม่แพงครับวันนี้ฮะไม่แพงครับเหรียญนี้เอาไป สี่พันสองร้อย พอ เลขแบบนี้สภาพแบบนี้เหรียญสวยๆหายากๆนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะ เป็นเนื้อสูงอยู่แล้วครับอ่า สี่พันสองร้อย ไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวย หลวงพ่อรวยปลุกเสกนะฮะ นี่ แท้ทันนิยมอยู่แล้วครับเนื้อนวะแถมทองคำมา ถ้าพูดถึงปีห้าเก้านะฮะ ไม่รู้จักเหรียญนี้ก็โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ นี่ ดูครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนหน้าที่เลื่อนการงาน อันนี้จะเป็นเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์ครับผมเป็นเนื้อกระไหลทองลงยานะฮะอยู่ในชุดกรรมการครับผม สวยมากเหรียญนี้สวยมากนี่ ดูพัดยศคมๆครับ นี่ กรรมการต้องตอกกอกอนะฮะอ่าชัดๆกันไปเลย สภาพนี้ถือว่าหายากนะครับสภาพสวยแบบนี้ครับนี่ ไตรมาสเอ้ยไม่ใช่เลื่อนโอ้โหพูดไตรมาสอยู่ตะกี้เลื่อนสมณศักดิ์ครับผมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แท้ทันนิยมแน่นอน นี่ดู สภาพนี้หายากนะฮะ สวยๆแบบนี้ครับผม เชิบ สอง ห้าเจ็ดแปดหก นี่ครับต้องต่อกกนะฮะ ดูพัดยศคมๆเลยโคตรอุ อ่านี่ สวยมากนะครับดูกะไหลทองลงยานะฮะ อยู่ในชุดกรรมการนะครับ เหรียญนี้ เอาไป สี่พันสามร้อย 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 ให้เร็วให้ไวเลยสภาพนี้ อย่างสวยนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ปีห้าเก้าครับผม นี่เลื่อนยศนะครับ เลื่อนตำแหน่งเลื่อนหน้าที่เลื่อนการงาน อ่ะ เหลืออีกสองเหรียญ รู้จักกันนะครับอ่ะรับรองรู้จักกันแน่นอน นี่ เหรียญทรงไข่นะครับ จะเป็นเสาห้ารวยพญาไก่นะฮะพิธีเสาห้าครับผมนี่รู้จักกันแน่นอนพิธีเสาห้า พิธีแรงเข้มขลัง มา หน้าทองคำก่อน นี่ ผมบอกเลยคุ้มแน่นอนเหรียญนี้ ดูกรอบดูเห็นไหม กรอบเงินแกะลายนะครับยกซุ้มหัวสิงหนาๆเลยครับอันนี้จะเป็น กรอบเงินแท้นะครับอ่า ถ้าทำใหม่ต้องมีหูเกือบ สองพัน นะครับ นี่ ดูยกซุ้มหัวสิง เลี่ยมกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมขึ้นคอเลย เสาห้ารวยพญาไก่ ปีหกสิบแท้ทันหลวงพ่อรวยครับผม อ่าเรามาส่อง นี่กรอบกรอบโอ้โหผมว่าคุ้มเลย แกะลายยังสวยเลยครับ นี่ ดู เป็นผิวกระจกนะครับผิวกระจกเห็นไหม เนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นผิวกระจกนะครับ อ่าดูดูเงาเงาเลย นี่เลขอ่าน่าจะสี่ศูนย์ สี่ศูนย์สามศูนย์เฮ้ยเลขสวย นี่เห็นไหมปิดอยู่ตรงนี้ เสาห้ารวยพญาไก่นะครับพิธีเสาห้าปีหกศูนย์แท้ทันหลวงพ่อรวย เป็นเนื้อเงินหน้าทองคำครับผม เป็นรองแค่ทองคำอย่างเดียวนี่กรอบ คุ้มที่มีกรอบนี่แหละไม่ต้องไปทำใหม่นะครับ อ่าเนื้อเงินหน้าทองคำแท้นะฮะ อ่ะพร้อมขึ้นคอ อ่าดูชัดๆดูชัดๆเอาไป อย่างสวย เดี๋ยวนี้ไป หกพันเก้า คุ้มมาก หกพันเก้าครับ หกพันเก้า ฮะนี่โอ้โห ยังสวย มา อีกหนึ่งเหรียญ ลงยาแดงนะครับขึ้นชื่อว่าลงยาแดง นี่เหรียญนิยมเลย จะเป็นลงยาหน้าหลังนะครับ นี่ เสาห้ารวยพญาไก่เนื้อเงินลงยาแดงครับผม เดี๋ยวนี้สภาพสวยมากนะครับยาเต็มๆดู ไม่มีร่อนไม่มีลอกนะฮะเห็นไหม คมชัดเลยตัวหนังสือไก่พวกเนี้ย คมชัดเป็นแท่งเป็นสัน อ่าดู สวยมาก เดี๋ยวส่องให้ชมเป็นไง ลงยาแล้วก็ต้องส่องยาก่อนครับ ยาขอให้ไม่ร่อนไม่ลอกนะฮะ เนี่ย เห็นไหมดีเลย ดู คมชัดนะครับเส้นหน้าผาก นี่ ดูไก่คมๆชัดๆเลย เลข สี่สองห้าสาม ดูครับเสาห้าครับผม อ่าโอ้โหสวยสวยเห็นไหม ไม่แพง นะครับ ไม่แพง เอาไป สี่พันเก้า ใช่ไหมอ่ะ สี่พันเก้า ก็ สี่พันเก้า โอ้โหกำไรหลักร้อยเองนะเนี่ย สี่พันเก้า นะครับเงินยาแดงเสาห้ารวยพญาไก่ ส่วนเงินหน้าทองคำ นะครับอันนี้ หกพันเก้า จะเป็นเลี่ยมเงินนะฮะแกะลายยกซุ้มหัวสิง นี่ ดู สี่พันสอง ร้อย ไตรมาสนวะแถมทองคำ แล้วก็เลื่อน โคตรถูกอะเลื่อน เลื่อน สี่พันสามร้อย นี่โอเคนะครับ อยากได้แบบไหนก็ลองดูครับผมลองดูฮะ ตอนนี้ก็ยังรับเช่าให้เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยอยู่นะครับท่านใดอยากเช่าอยากปล่อยนะครับอยากแบ่ง เดี๋ยวทักไลน์มาได้ครับผมนี่ขึ้นไลน์ครับแอดมาเลยฮะ แอดเบอร์นี้นะครับก็จะขึ้นโปรไฟล์นี่เลยอออั๋น จำเริญบุญนี่ มีเพจด้วยครับเพจ ท่านใดสนใจก็ inbox ข้อความเพจมาได้ครับ นี่ฮะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ